คอลัมน์หมายเลข เจ็ด ในภาวะที่หลายคนต่างได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของบ้านเรายังคงเกิดขึ้นและก็วนเวียนอยู่ในสังคมส่งผลต่องบประมาณแผ่นดินจำนวนมากติดตามรายละเอียดได้เลยครับ
ปัญหาใหญ่คือกฎหมายของบ้านเราเปิดให้มีการใช้อำนาจใช้ดุลพินิจได้มาก มันเลยทำให้ยากที่สาธารณชนจะมองเห็นว่ามันกำลังเกิดอะไรหรือมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังนะครับ
ความเป็นอิสระเปิดให้ใช้ดุลพินิจภายใต้อำนาจหน้าที่ หนึ่งในต้นต่อสาเหตุที่ทำให้การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยยังเกิดขึ้น และวนเวียนซ้ำไปซ้ำมานำไปสู่การคอร์รัปชันในเชิงนโยบาย คือความเห็นที่เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ให้สัมภาษณ์กับคอลัมน์หมายเลขเจ็ด ในฐานะผู้ที่พยายามต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันมาหลายสิบปี และพบว่าสถานการณ์ไม่ได้ลดราวาศอกลงแม้ประเทศจะเกิดวิกฤตก็ตาม
ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยวันนี้ที่กำลังเป็นวิกฤตอยู่เนี่ยสาเหตุใหญ่เลยก็คือการเห็นแก่พวกพ้อง การเอื้อประโยชน์ให้พรรคพวกให้เครือข่ายของตัวเองนะครับ สุดท้ายจะทำให้แต่ละคนเนี่ยใช้อำนาจในทางที่มิชอบไปเบียดบังผลประโยชน์ของส่วนรวมครับ มีการฝ่าฝืนกฎหมาย ฝ่าฝืนกฎระเบียบ ใช้อำนาจ ใช้อำนาจแล้วก็ปิดบังข้อมูล ด้วยเหตุนี้ถ้าหากเราไม่สามารถหยุดยั้งพฤติกรรมการเอื้อประโยชน์กับพวกพ้อง เราจะไม่สามารถแก้ไขเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและคอร์รัปชันที่เป็นวิกฤตในขณะนี้ได้เลยครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยประสบกับปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้คนและเศรษฐกิจต่างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก รัฐบาลต้องกู้เงินเพื่อใช้ในการรับมือแก้ปัญหากับวิกฤตที่เกิดขึ้น ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดทำโครงการ และใช้งบประมาณที่ยากต่อการเข้าถึงข้อมูลและการตรวจสอบ
เนื่องจากหน่วยงานของรัฐเรามีจำนวนมาก และก็มีภารกิจที่ภาครัฐต้องให้บริการประชาชนมากมายมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากที่หน่วยตรวจสอบอย่างสำนักงานปปช.หรือสตง.เนี่ยจะเข้าไปกำกับดูแลทุกอย่างได้อย่างทั่วถึง คือการเปิดเผยข้อมูลบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้มาตรฐานสากลนะครับ การเปิดเผยยังน้อยมาก และเปิดเผยในรูปแบบที่ยากต่อการตรวจสอบครับ มันยังมีประเด็นซ่อนเร้นอยู่ในตัวของมันอยู่มากครับ
ข้อมูลการใช้งบประมาณของภาครัฐโดยส่วนราชการกับท้องถิ่นและนักการเมือง จากสถิติพบรายงานเรื่องร้องเรียนทุจริตคอร์รัปชันที่เกี่ยวโยงและพบมากที่สุด คือการจัดซื้อจัดจ้าง รองลงมาเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และการใช้อำนาจในการบริหารจัดการต่างๆในทางที่ไม่ชอบ เห็นได้จากปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปปช.ได้ตรวจสอบข้อมูลการกล่าวหาทุจริตและสะสางไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คดี พบการทุจริตมากถึง หนึ่งพัน เรื่อง ในจำนวนนี้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาพรวมทั้งปี หกสี่ รวมทุกเรื่องเสียหายเกือบหมื่นล้านบาท
ก็ส่วนใหญ่นะครับเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็เป็นหน่วยงานท้องถิ่นนะก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สูงมากเป็นระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาก่อนปี หกสี่ หกสาม เนี่ยเราก็ชี้มูลไปประมาณสักห้าร้อยกว่าเรื่องนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการจัดจ้างจากการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบ
แม้จะมีความพยายามรณรงค์ให้ผู้คนเห็นถึงภัยร้ายจากการทุจริต แต่การตรวจจับคนโกงยังติดขัดล่าช้า เป้าหมายที่ต้องการขยับอันดับดัชนีความโปร่งใสของไทยให้ได้ ห้าสิบ คะแนน จึงไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่เรื่องที่จะจบได้แค่การประกาศด้วยคำพูดเท่านั้น คอลัมน์หมายเลขเจ็ด สวัสดีค่ะ